สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะไปชมคอนเสิร์ต Royal Bangkok Symphony Orchestra กันค่ะ การเดินทางครั้งนี้นะคะ เราใช้รถยนต์ส่วนตัวในการเดินทางจากจังหวัดราชบุรีไปยังศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยค่ะ และระหว่างพักกลางวันเราก็มากินข้าวก่อนที่จะออกเดินทางกันต่อค่ะ และเราก็มาถึงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยหอประชุมใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งเรามาถึง ห้า ชั่วโมงก่อนการแสดงจะเริ่มขึ้นค่ะ เมื่อเรามาถึงแล้วเราก็จะได้บัตรคอนเสิร์ตแบบนี้นะคะสำหรับการแสดงไฮไลท์ในครั้งนี้นะคะ ก็จะมี Symphony Number six และ Symphony Number two ค่ะ โดยมีวาทยกรชื่อดังจากประเทศอังกฤษ คือ Douglas Bostock เป็นผู้กำกับดนตรี และมีการบรรเลงเปียโนโดยศิลปินรับเชิญคือ Oliver Schneider และนี่เป็นครั้งแรกที่เรามาฟังคอนเสิร์ตวงออเคสตราแบบสดๆ กันเป็นครั้งแรกเลยค่ะ ซึ่งเรารู้สึกว่ามันมีเสน่ห์และเอกลักษณ์ของตัวเองที่แตกต่างกับเพลงยุคปัจจุบันค่ะ โดยรวมวันนี้คือประทับใจมากๆค่ะ